หญิง มื้อนี้นะบ่เป็นสุขหรรษาเด้แต่ว่าเป็นเสาร์เฮฮา <laughs> สิบ่ให้ว่าเป็นเสาร์เฮฮาจังได้ฉันกำลังนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ดีๆ อากาศก็ดีเนาะไล่กลุ่มเดอะแก๊งก็ได้เด้งขึ้นอีกแล้วค่ะ แต่ว่าแก๊งนี้บ่เป็นแก๊งปองแปงเด้ก็สิเป็นแก๊งมาโลงโปงเปงหนักกว่าปองแปงอีก <laughs> บ่ให้หนักจังได้แล้วเบิ่งหญิงมาหาคนแต่ละคนกินคนละกษัตริย์ค่ะ ฉันกินสิงพี่สมโอกินหงไอ้น้องเสือแดงๆนั่งอยู่ตรงข้ามกินสปาย ส่วนพอครัวที่นั่งอยู่นั่นน่ะกินสร้าง อีน้องเสือสีขาวๆใส่แว่นตันกินลี่โอ ส่วนเอื้อยผู้เสือขาวๆที่นั่งถัดไปอีกผู้หนึงกินลี่ค่ะก็เอาง่ายๆว่างานนี้เป็นการนัดหมายแบบว่าผู้ใดอยากกินหยังก็หิวมากนะแหม่ <laughs> สภาพนาฉันมื้อนี้นี่ว่าแม่นอ้วยสดยิ่งกว่าไปตลาดอีกเด้อค่ะ ทีมงานแก๊งนี่ก็สิบ่ค่อยนัดกันโป้งเปงบ่อยดอกเพราะว่าอีน้องเสียสีเลือดหมูที่นั่งเปิดสปายอยู่นั่นน่ะนางเหตุการณ์ก็คือทุกคนก็รอนางหยุดจังซี่นะพอนางหยุดก็ร่วมแก๊งกันเลยค่ะกับแก้มมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูย่างซะส่วนหลายก็สิย่างใส่หมูย่างตีนไก่แล้วก็ย่างปลาหมึก สถานที่ก็สิเป็นหมองเก่าหมองเดิมก็คือบ้านพี่สมโอมื้อนี้มันก็เป็นวันเสาร์หยุดของฉันส่วนก้อนแก้วก้อนค่ำนางก็ไปทำโอทีแต่ว่ามื้อคืนนี่ฉันก็มีแผลแล้วเด้ก็ได้ขอนางไปกินเหล้ากับแก๊งปองแปงบอกนางว่าสิกลับสี่ทุ่มฟาดหดเที่ยงคืนหญิงเอ้ยแต่ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนมันก็ผ่านไปด้วยดีเพราะว่าฉันก็กลับมาง้อนางคืนแล้วนะนะพอแต่ฮอดเช้าวันเสาร์มาบัดนี้ไล่กลุ่มอีกแก๊งหนึงก็เด้งขึ้นเนาะสูสมโอนางก็เลยว่าบ่ายโมงมาเด้อมาเด้อมาเฮียนฉันฉันก็เลยเฮ็ดใจดีสู่เสือโทรไปหาก่อนแก้วก่อนค่ำบอกว่าเธอฉันขออนุญาตไปกินตำบักหุ่งเฮียนพี่สมโอจะข้าวในเด้อมื้อนี้เธอเลิกงานสองทุ่มแม่นบ่เดี๋ยวฉันสิฟ้าวกลับมาเฮ็ดแนวกินไว้ท่าเธอเลยนางก็เลยบอกว่าเออเออฉันกลับมาฮอดห้องให้เห็นอยู่ห้องเด้อล่ะว่าซั่นนี่ดุดก็ฟ้าวรับปากโอเคไม่ใช่สอนอย่างเร็วหลังจากนั้นก็ฟ้าวคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์ใส่เอาเกิบคีบสร้างดาวสตาร์ทรถข้ามทางมาเฮียนพี่สมโอไว้บัดนึง <laughs> มาฮอดก็บ่ต้องร้องรำทำเพลงอีหยังค่ะทุกคนน่ะลึงกันฮู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าส่วนมากแก๊งนี้เขาเจ้าสิเป็นไทยสารคามเบิดเด้ไทยอำเภอเชียงยืนจังซี่นะชื่อหมู่บ้านที่เดอะแก๊งพากันอยู่ก็สิชื่อหมู่บ้านเข็งตอนนี้ฉันก็ได้ลึงกับเพิ่นเนาะล่าสุดก็สิไปเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านเข็งแล้วล่ะหญิง <laughs> บอกแล้วฉันน่ะไปไสลึงหันกลมกลืนนำได้ทุกแก๊งทุกสถานการณ์ก็เข้าได้ม่วนได้นำกับทุกแก๊งนำกับทุกคนบอกเลยว่าเปลี่ยนสีไวขนาดเด้อบ่แม่นขี้กระปอมเด้นี่ขี้เกียม <laughs> ตอนมาฮอดที่แรกเนาะก็บอกเดอะแก๊งว่าฉันมีเวลาฮอดห้าโมงแลงเด้อเพราะว่าฉันสิไปตลาดนัดไปซื้อแนวมาเฮ็ดแนวกินให้ทาก่อนแก้วก่อนค่ำพี่สมโอนางเลยถามเอ้าเป็นหยังคือสิย้านผัวขนาดนั้นก็มื้อนี้มันเป็นวันหยุดแหมฉันก็เลยได้เว้าความจริงให้นางฟังว่าอ๋อมื้อคืนฉันมีแผลลอยเขาไปหากินเหล้าแล้วก็กลับผิดเวลา <laughs> มื้อนี้ฉันก็เลยสิกลับไปทำหน้าที่แม่ศรีเรือนเพื่อเป็นการไถ่โทษเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงผ่านไปแอลกอฮอล์ก็ได้เข้าเส้นเลือดเต็มที่แล้วนกกระย่างก็ทำการกางปีกเหมือนเดิมเธอละเบิ่งพี่สมโอหญิงการที่มานั่งกินเหล้านี่ต้องนั่งแต่งหน้าจัดเต็มขนาดนั้นเลยบ่แล้วตัดภาพมาที่ฉันบัดนี้โอ้ยหน้านี่บ่เป็นตาเบิ่งเลยล่าสุดหลานๆเห็นนี่เขาบ่เอิ้นนาดิวเด้เขาเอิ้นแม่ป้า <laughs> นั่งกินไปกินมานกกระย่างก็เริ่มติดลมระบาดนี่โง่แง่มาเบิ่งโทรศัพท์อีกที่นึงหกโมงครึ่งละค่ะพี่สมโอนางก็เลยชี้ทางให้ทางออกจังได๋ฮู้บ่เอาแบบนี้บอกแม่นน่ะค่ะมันเลิกงานมาสองทุ่มให้มันตรงที่รีมาเฮียนฉันเลยฉันสิอุ่นต้มไก่ไว้ให้หุงข้าวไว้ทามันกินชะนีดุดก็เลยได้โอเคไม่ยสอนรอบสองค่ะ จากนั้นก็ปลอดภัยหายห่วงกางปีกได้สบายบัดที่นี่แต่ว่ากางปีกยังบ่ทันได้พอข้าวเวลาก็มาฮอดสองทุ่มก่อนแก้วก่อนค่ำมันโทรมา ฉันก็เลยเว้าเสียงอ่อนเสียงหวานว่าเธอฉันยังอยู่หม่องเก่าเด้เธอสิมาหาฉันอยู่พี้บ่อยู่พี้มีแนวกินหลายหลายนางก็เลยบอกว่าบ่ฉันเมื่อยแล้วอีกอย่างฉันก็หิวข้าวแฮงพร้อมเวลาแห่งความสุขของนกกระยางกลางปีก็เลยได้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแก้วก่อนค่ำนางเลิกสองทุ่มนางขับรถจากโรงงานมาฮอดนี่ก็ประมาณสี่สิบนาทีแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วฉันก็ต้องได้ขอตัวบอกลาเพื่อนๆเดอะแก๊งทั้งๆที่ใจลึกๆอยากนั่งต่อจนสอดแจ้งแล้วเบิ่งสู่เธอเบิ่งความมักย่องของฉันกับพี่ส้มโอดูคือจังสิอาลัยอาวรณ์กันแฮงนี่ล่ะ <laughs> แล้วเบิ่งพุ่นน่ะฉันจักเมาบ่เมาอีหยังเหลี่ยมๆติดหน้าผากฉันยังบ่รู้โตเลยพ่อครัวนั่นนางก็เป็นแฟนของอีน้อยๆใส่เสื้อสีเลือดหมูเนาะนางก็ support ถอยรถอ้อยฉันดีดีนางก็ฟ้าวแว่นมอเตอร์ไซค์มาแบบเซ่ซกเซ่ซ้ายมาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปให้เขามาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะหญิงโอ้ยเทิงสั่งเทิงลิ้นพันกันสู้ชีวิตแท้ฉัน <laughs> แล้วเบิ่งบัดนี้หญิงฉันสั่งอีหยังลงไปนี่พิเศษลูกชิ้นหกสิบบาทพะนะฉันว่าว่าตอนจ่ายเงินเนาะแม่ค้าบอกฉันว่าร้อยสิบบาทเอ้าฉันก็งงฉันคือสั่งก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวนึงว่าคือฮอดร้อยสิบบาทแม่ค้าก็เลยบอกว่าเอ้าก็วังหันเจ้าบอกว่าเจ้าสั่งพิเศษลูกชิ้นหกสิบบาทเอาล่ะก็ถือว่ามื้อนี้ฉันทำหน้าที่ศรีภรรยาได้ครบถ้วนอยู่เด้เนาะ เอฟ ซี ให้จักคะแนน <laughs>